ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไป นิด นิดมาทำให้กับรอบวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ อ่า ถ้าใครดูในลัคนาหรือศาสตร์ไทยดูตรงดูได้ค่ะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เป็นการเจาะจง ถ้าเป็นการเจาะจงก็ดูดวงส่วนตัวค่ะ จะดีที่สุดนะ อ่า ถ้ามันอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับค่ะ รับแต่พลังงานบวก รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อ่า นี่แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ก็คนรักที่คลุมเครือและคนรักเก่า และก็การงานการเงินปิดท้ายให้กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ อืม มาดูให้กับชาวราศีเมษเลยค่ะ สำหรับคนที่คลุมเครือนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่บอกว่าสิบกระทา ไพ่มาใบแรกก่อนเลย ลักษณะที่คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะทุกๆอย่างคุณพยายามมาตลอดเวลา ไพ่เจ็ดกระถา กลายเป็นว่าฉันต้องมาตีกับตัว ตัวเองเหรอ ฉันอึดอัดใจ ไพ่หกถ้วยค่ะ ใครที่เป็นการที่เลิกลา มีไพ่เดท หรือใครบุคคลอื่นที่มีตัวเลือกหรือมีคนอื่นนะคะ อันนี้นิดยืนยันว่ามีการกลับมาค่ะ ไพ่หกถ้วย แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ มีการกลับมาของเขานะคะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์มันยังมีผลประโยชน์อยู่เนาะ อ่า เขาอาจจะมากลับมาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ แต่ณตอนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษ อาจจะแบบว่าใจแข็งละ อาจจะนิ่งละ อืม ในความรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะ ความรู้สึกคุณยังมั่นคงกับเขาอยู่เนาะ แต่ไพ่ก็ได้มาบอกไว้นะคะ อ่า ไพ่ The Devil ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะ อืม บอกเลยนะ อ่า มันอาจจะเป็นอะไรที่ดูช้าดูอะไรแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะ อ่า ไพ่บอกว่า ไพ่ The Chariot ค่ะ มันเป็นการที่คุณอาจจะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างกันหรือไกลกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีใครบล็อกใครนะคะ เพราะมีไพ่แปดดาบ อ่า ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจบละ เพราะเรื่องของบุคคลอื่น หรือตัวเลือกอื่นๆ ใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของละนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่คลุมเครือนะ คลุมเครือก็ในลักษณะก็ยังไม่ได้เป็นคนรักเก่าหรอกนะ เดี๋ยวค่อยมาให้กับคนรักเก่า เพราะว่า เพราะไพ่บอกว่าต่อให้คุณเลิกกันไป คุณก็ยังกลับมาพูดคุยและสื่อสารกันอยู่นะ เพราะใครสักคนหนึ่งก็ยังอีโก้ด้วยค่ะ ไพ่ The Chariot เดี๋ยวจะกลับมานะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นการที่นิ่ง ไพ่ The Devil ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณมันยังตัดกันไม่ขาด Wheel of Fortune แน่นอนกลับมาค่ะ ไพ่ The Chariot แต่อาจจะไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะคะ ชาวราศีเมษ อ่า ถ้าใครที่ยังแบบว่าคลุมเครือหรือเลิกกันในช่วงนี้นะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไพ่อาจจะเป็นชาวราศีเมษ ราศีพิจิกค่ะ ราศีกรกฎ ราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มา ดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ The Lover เขาก็ชอบ เขาก็หลงคุณอยู่นะ ไพ่ The World มันอาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง หรือคุณอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือเขาอาจจะอยู่ไกล หรือต่างศาสนาก็เป็นไปได้ค่ะ ไพ่ The Tower ความสัมพันธ์ของคุณดูพังมาก แต่ไพ่ The Star ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็ยังสมหวัง และตอนนี้ก็คือเหมือนเขาได้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามันดูห่างไกลกันมาก แล้วก็ไพ่ The Star เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีที่ดูดีอ่ะ เป็นคนออร่านะคะ อ่า ไพ่ The Tower ใช่ คุณอาจจะรู้อะไรความจริงแล้วเนาะ เพราะไพ่ Justice ค่ะ มัน มันเป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วเนาะ ไพ่บอกว่าไพ่ The Fool อ่า แต่ตอนนี้เขากลายเป็นว่าเขาปล่อยคุณไปนะ แต่เขายังมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยกับคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะบล็อกเขา ไพ่บอก อ่า แต่ในความที่ว่าเขารักคุณไหม แน่นอนค่ะ มีไพ่หนึ่งถ้วย รัก แต่ห้าถ้วยค่ะ มันเป็นจุดบกพร่องที่มันเป็นจุดจุดหนึ่ง มันมีกำแพงอยู่ ซึ่งมันก้าว ก้าวหากันไม่ได้นะคะ ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยและสื่อสารกันเล็กๆน้อยๆ ไพ่เดทค่ะ ความสัมพันธ์ใช่ มันอาจจะแบบจะได้กลับมาพูดคุยมาเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ ในเรื่องของความชัดเจน Wheel of Fortune อันนี้ต้องบอกเลย ถ้าใครมันมี ถ้าใครมีปัญหาในช่วงนี้จริงๆนะ อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าคำว่า Wheel of Fortune ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางทิศที่ดี อ่า ต้องฟังนี้ตรงนี้เลยนะ ชาวราศีเมษ รอให้เขาติดต่อมาค่ะ นะ แล้วจะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณ มันจะเป็น Wheel of Fortune มันจะเป็น Energy ที่ดีและบวกสำหรับคุณค่ะ แต่เมื่อคุณอดทนไม่ไหวคุณติดต่อไป อันนี้อันนี้ต้องบอกเลย คุณจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็พังอีกนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ราศีตุล ราศีกุมค่ะ ธาตุลมเนาะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ส่วนมากจะเป็นธาตุลมนะคะ อืม อ่า มาดูให้สิ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในลักษณะแบบไหน รูปแบบไหนคะ ของคนที่คลุมเครือ ดูมันอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้หน่อย แต่ไพ่บอกว่าสิบเหรียญค่ะ คุณจะกลับมาเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณจะแฮปปี้ค่ะ นะ แต่แค่ว่าสองดาบตอนนี้ยังมองไม่เห็นหนทางเลย ไพ่บอกว่าถามว่าเขารักไหมเขารักค่ะ สามเหรียญเห็นไหม เขาจะเป็นคนที่ติดต่อมาเอง รอหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าไพ่ Hermit ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดูเชื่องช้าหรือแบบรออยู่แบบเงียบๆไปก่อนนะ ตอนนี้คุณไม่ค่อยโอเคเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาคุยหรือสื่อสารกับคุณนะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะฟันมากเลยค่ะ ไพ่ Justice จริงๆคุณต้องการความชัดเจน ต้องการความถูกต้อง รู้สึกว่ากลับมาแล้วเป็น Wheel of Fortune นะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับคุณค่ะ เป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไพ่บอกว่า อ่า มันต้องเป็นการที่ต้องได้พูดคุยกันก่อนนะ มันถึงจะเป็นสิ่งที่ดีๆ ไพ่บอกว่าสองกระทาค่ะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะในความสัมพันธ์นี้ ไพ่เห็นไหมคะ สองถ้วยคุณยังจับมือกันและกันอยู่ จะบอกว่าเป็นคู่กันนิดก็ไม่พูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่พูดได้ว่าณตอนนี้คุณยังเป็นดวงที่ ผูกกันนะคะ ไพ่บอกว่าสิบถ้วยนะ สิ่งเก่าๆ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือใครที่เข้ามาเกี่ยว หรือมีบุคคลที่สาม หรือมีอะไรที่มันเป็นน้อยๆ เมียน้อย อ่า เมียน้อย แล้วก็ อ่า ต้องบอกว่าภรรยาน้อยค่ะ โทษที อันนี้อาจจะพูดไม่ค่อย อ่า สำรวมนิดนึง อาจจะเป็นภรรยาน้อยหรือสามีน้อยนะคะ อันนี้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายไพ่เดทค่ะ มันจะจบไป นะ เป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มันจะเป็นไพ่ของครอบครัว ครอบครัวนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี นี่ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งสามเหรียญ ต้องเป็นเขานะ ที่จะติดต่อมาการเริ่มต้น แล้วจะเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักอีกรอบหนึ่งได้นะคะ อ่า ไพ่บอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะไพ่ Hermit และสองกระทา สองถ้วยค่ะ เขารักเนาะ อืม เนี่ย ผูกกัน คุณอาจจะเป็นอดีตชาติที่แบบเหมือนผูกสายสัมพันธ์กันไว้ อืม มันก็เลยเป็นในเรื่องราวปัจจุบัน Justice ค่ะ เมื่อถึงเวลาจริงๆ เขาจะชัดเจนกับเรา นะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่โอเคกับเขาหรอก แต่ไพ่บอกว่าแนวโน้มค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีๆ Wheel of Fortune เพราะยังรักกัน สิ่งเก่าๆก็จะจบไป นะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีตุล ราศีกันค่ะ แล้วก็ราศีพิจิก ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ณ ตอนนี้ อืม มีไพ่ทิ้งเนาะ เขารู้ตัวว่าเขาทิ้งคุณน่ะ เหมือนณตอนนี้คุณอาจจะห่าง อันนี้อันนี้ต้องยืนยันบอกให้เขาไปหาค้นใจเขาก่อนค่ะ นะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ไพ่เด่นนะ ให้ดูชัดๆค่ะ คิดถึงนะคะ ชาวราศีเมษ ก็คือณตอนนี้ก็คือปล่อยให้เขากลับไปคิดกลับไปทบทวนอะไรต่างๆ เพราะดูจากไพ่เขาก็ยอมที่จะโดนให้คุณด่าว่าได้ในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ไพ่ของการทิ้งใช่เขาทิ้งคุณ แต่เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณ เหมือนแบบให้เขาไปเก็บความคิดของเขาก่อนว่าเขาควรที่จะทำไง สุดท้ายเขาจะเอาสิ่งดีๆมาให้คุณเองค่ะ มาไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปนะ เขาแอบส่องแอบดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมษ อ่า มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะสื่อสารและพูดคุย แต่คุณยังหน้ามุ่ยอยู่เลย แต่ณไม่ใช่ตอนนี้ เป็นบางคนนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าดูจากไพ่ยังนิ่งอยู่ยังไม่เปิดสักเท่าไหร่ค่ะ อ่า มาดูให้สำหรับคนรักเก่าเลยดีกว่านะคะ คนรักเก่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ คนรักเก่า ของชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ The World เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะ ชาวราศีเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อ่า Four of Swords คือนิ่งมาก ไพ่ The Lover มันเป็นรักที่เป็นสามคนแล้วอะ เห็นไหม ไพ่เด่น แล้วเขาอาจจะแบบไปมีคนอื่นนะคะ แล้วก็จริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แปดถ้วยคุณอาจจะเป็นการที่รักกันเพราะเรื่องบุคคลที่สาม ไพ่ Six of Wands ค่ะ ไพ่บอกคุณจะมีชัย อ่า ไพ่บอกนะคะ เจ็ดเหรียญ มันตอนนี้มันเป็นแค่ได้ความคิดนะคะ ยัง ยังไม่ทำอะไรได้มาก ไพ่สิบถ้วยค่ะ อืม ความรักดีๆเนาะ อ่า อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะคะ ไพ่บอกว่าเริ่มเขาจะมีเกณฑ์ที่เริ่มสับสนอะ ในความสัมพันธ์นี้ ในเรื่องรักสามเศร้าอะค่ะ เพราะไพ่บอกว่าจริงๆเขาก็มีตัวเลือกเยอะ อาจจะเป็นเพศเดียวกันนะคะ ไพ่บอกนะ พอมีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาค่ะ ณ ตอนนี้ก็คือมันเป็นเจ็ดถ้วย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า เขามีตัวเลือกเยอะ นู่นนี่นั่น แต่คุณก็คิดแหละว่าเขาก็เป็นตัวเลือกเหมือนที่คุณเป็น คุณรู้สึกอย่างนั้น ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นเรื่องของคำพูดที่ อ่า ทำให้รู้สึกโกรธ หรือแบบต้องตัดจริงๆ ไพ่ The Star ค่ะ นะตอนนี้คุณก็ดูออร่าดูสวยดูหล่อมากนะอ่าเพราะเขาเข้ามาสอดส่องคุณดูแล้วล่ะว่าคุณเป็นยังไงดูสวยดูหล่อนะตอนนี้คุณก็ทำตัวเองให้สวยให้หล่อแค่นั้นพอค่ะนะชาวราศีเมษอ่าแปดเหรียญค่ะเรียกร้องความสนใจได้เพราะไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาและสื่อสารเพราะเขากลัวมีคนอื่นกลัวคุณจะมีคนคุยหรือมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวนะคะไพ่บอกว่าอ่า King of Swords ลักษณะที่ว่ามันดูเหมือนเป็นการที่คุณอาจจะแข็งไปแล้วคุณจะตัดไปแล้วก็คือคุณเจ็บเหมือนคุณตัดเหมือนคุณเทเทไปแล้วอ่าไพ่แปดเหรียญค่ะอ่าอาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจกันในระยะห่างๆอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะคะอ่าไพ่บอกนะคะอืมอ่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยหรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แล้วก็มิถุนค่ะมาดูซิว่าเขารู้สึกไงกับชาวราศีเมษคะคนรักเก่าอ่ามันเป็นการที่เขาเคยหลอกลวงคุณมาเนาะทำให้คุณรู้สึกโกรธห้าเหรียญมันมีช่วงขณะหนึ่งที่เขาก็ตามง้อคุณอยู่นะแต่คุณเลือกที่จะตัดเขาก็เลยตัดปัญหาในเรื่องของการที่ตัดไปก่อนถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะไพ่สองถ้วยแต่ด้วยความที่คุณนิ่งคุณแข็งใส่แล้วคุณไม่เอาแล้วเหมือนคุณอยู่ได้เขาก็มาเพิ่งคิดได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่โอเคนะคะก็ไพ่บอกว่าอยากกลับมาหานะอยากมาง้อไพ่เด่นนะบอกเลยชาวราศีเมษมีชัยมากๆมีเกณฑ์ที่เขาจะมาง้อนะคะไพ่ The Fool ปล่อยเนาะไพ่บอกว่า Three of Cups อ่าเขาจะขยับเข้ามาในลักษณะเป็นเพื่อนกับคุณไปก่อนปล่อยให้คุณตายใจก่อนนะคะถึงจะกลับมาง้อเป็นคนรักนะคะไพ่บอกว่าอาจจะเป็นอ่าเพศเดียวกันก็เป็นไปได้ค่ะนะคะไพ่ลักษณะนะความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะหยุดเป็นช่วงขณะหนึ่งเหมือนเขารอให้คุณใจดีและใจเย็นก่อนเขาถึงจะเข้าหาคุณค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยนิดๆหน่อยๆเรียกร้องความสนใจค่ะอ่าอาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจในโลกโซเชียลโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะอ่าถ้าคุณส่องคุณจะรู้ว่าเขาโพสต์ถึงคุณค่ะอ่าไพ่สองถ้วยสามถ้วยนะคะลักษณะที่ความสัมพันธ์ของคุณนะเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาณตอนนี้เขาอาจจะดื่มหน่อยดื่มเพราะว่าเขาคิดแหละว่าไม่สมควรที่จะทิ้งคุณไม่สมควรที่จะปล่อยให้คุณไปแบบนี้อยากง้อนะอยากกลับมาคืนดีแต่ด้วยที่แบบเขาอาจจะมีคนของเขาและเขาก็เคยหลอกคุณไว้กลายเป็นว่าคุณคงจะไม่เอาเขาแล้วเขาคิดแบบนี้ค่ะอ่ามาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหนคะ ขอไพ่ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะ อ่า ไม่ชัดเจนนะ กับคนรักเก่า ไพ่เขาอาจจะอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่าง โอ้ย ก็ไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ณ ตอนนี้ Five of Wands มันเป็นเรื่องที่สับสนมากความสัมพันธ์นี้ อ่า คุณนิ่งมากแล้วอะ เหมือนเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาคงกลับมาหาคุณไม่ได้แล้ว เพราะดูเหมือนคุณนิ่งสุดๆค่ะ อ่า ห้าดาบ มีเกณฑ์ที่คุณคุยและสื่อสารแล้วอาจจะได้ทะเลาะนะ ไพ่มีเกณฑ์ที่เขาจะหึงหวงค่ะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาคุณ ไพ่เดทค่ะ ความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่ามันน่าจะจบแล้ว มันน่าจะพังไปแล้ว อ่า Knight of ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะไปต่อไหม มันมีโอกาสค่ะ ไพ่ The Sun นะ ยังไปได้ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีเมษนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ว่าไพ่นะ อันนี้นี่ต้องบอกเลย ก็คือเขาอาจจะกลับมาในละ ในเวลาที่อาจจะช้าหน่อย ในเวลาที่ไม่ชัดเจน ในเวลาที่เขามีอีกคนหนึ่งนะคะ อืม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา ในความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นเขาก็เป็นไปได้นะคะ มันเลยเชื่อมต่อซึ่งกันและกันค่ะ อ่า เขาอยากจะมาแก้ไขปัญหาที่ต่างๆที่เขาเคยทำไว้ อยากจะมาพูดคุย อยากจะมาสื่อสาร เพราะจริงๆเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ไพ่บอกว่าไพ่ Hermit ลักษณะที่ว่ามันอาจจะช้า เพราะว่ามันพังมากๆ มันไพ่ Death มันจบไปแล้ว ไพ่ The World เป็นไปได้ยาก ก็คือในลักษณะที่ว่าชาวราศีเมษอาจจะไม่อยากที่จะให้กลับมาอีกแล้วเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ชาวราศีกัน ราศีพิจิกค่ะ อ่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีเมษค่ะ เด็ดเกร่ง สร้างรากฐาน ภาคเพียร เพียรพยายาม อ่า ดูจากไพ่นะคะ อ่า มันเป็นอะไรที่อาจจะดูความพยายามหน่อย คือเหมือนเลิกกับคุณจริง แต่ความพยายามเขาต้องมีมากค่ะ ที่จะเข้าหาคุณ อาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ น่าจะขอให้คุณตลอดเวลา รู้กว่าจะได้กลับมาก็ยากเย็นเหมือนกันนะ เจ็บอยู่เหมือนกัน เพราะดูจากไพ่แล้วคุณน่าจะใจแข็งแล้วนะคะ ก็อารมณ์ประมาณที่ว่าเขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขาเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะ อ่า ขอไพ่หน่อยค่ะ การงานค่ะ แปดดาบ มีเกณฑ์ที่คุณจะรู้สึกอึดอัด มีกำแพงเหลือเกิน ไพ่ The Hangman คิดมากคิดหนัก อย่าเอาเรื่องราวต่างๆ ไปรวมกับเรื่องการงานนะ เพราะไพ่บอกว่าไพ่ The Star การงานคุณจะโดดเด่นมากค่ะ นะ ใช้เวลาหน่อยค่ะ นะ อย่าคิดมากคิดหนักค่ะ ไพ่บอกว่า Queen of Pentacles ค่ะ นะ อ่า มันก็ไปเรื่อยๆ มันจะแฮปปี้ค่ะ ตอนนี้คุณก็จะต้องอยู่ตรงนี้ก่อน ใจเย็นๆค่ะ นะ ถ้าใครคิดที่จะออกนะ มีไพ่ของการที่อยากจะออกอยู่ แต่ก็คือยังอยู่ได้ค่ะ นะ ก็ใช้เวลาหน่อย เพราะไพ่ The Star มันจะดีนะคะ อ่า ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนิดแนะนำว่าไม่ ไม่ควรทำนะคะ เพราะมีไพ่ The Hangman ไพ่ อ่า แปดดาบ ไม่ดีเลยนะคะ ขอไพ่ อ่า การเงินหน่อยค่ะ อ่า จะได้จากการงานนี่แหละค่ะนะ การเงิน เจ็ดเหรียญ ก็ยังไปเรื่อยๆค่ะ Eight of Swords คุณอาจจะแก้ไขปัญหาในเรื่องการเงินได้ไปเปาะหนึ่งนะคะ อืม ไพ่แบบมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางไกล หรือคนที่อยู่ไกลค่ะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันเรื่องเงินนะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆค่ะ สองกระทาค่ะ ก็ต้องใช้เวลา ไพ่ The Tower ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ อ่า ไพ่บอกว่า การใช้เงินอะไรของคุณมีเกณฑ์ที่จะพังได้นะ ถ้าคุณ อ่า ไม่คิดที่จะเก็บนะ เพราะไพ่บอกว่าจริงๆในเรื่องการเงินนะคุณสามารถเก็บได้ แต่มันอยู่ที่คุณ ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ว่า อ่า บุญคุณหนาแหละ เงินจะหมดปั๊บคุณก็หามาได้ทีเดียว หาได้แบบได้ไวเหมือนกันนะคะ Ace of Swords ปัญหาในเรื่องการเงินคุณก็จะตัดไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไพ่ The Tower มันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินแบบเฉียบพลัน แต่ไพ่บอกว่าคุณจะเคลียร์ได้มีชัยค่ะ นิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ถ้านิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ที่นี้นะคะ ใครอยากดวงดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ